สวัสดีครับ รองประธานกรรมการนะฮะกรรมการบริหารกรรมการนะฮะ ของหอการค้าไทยนะฮะแล้วก็หอสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ และสมาชิกทุกท่านสมาชิกของจังหวัดทุกท่านนะครับ วาย อี ซี นะครับภาคีเครือข่ายทั้งหมดของเราทั้งหอการค้าไทยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยครับและในวาระดิถีนะครับวันขึ้นปีใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าที่จะมาถึงนี้นะครับปีม้าทองนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเป็นปีที่ท้าทายนะฮะท้าทายพวกเราทุกคนนะและประเทศไทยนะครับเนื่องจากรุมล้อมด้วยปัญหาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองนะครับและความไม่แน่นอนนะฮะของต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ผมหวังว่าพวกเราทุกคนคงร่วมมือร่วมใจกันนะครับทำงานนะฮะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาทั้งหลายสร้างความเจริญทั้งหลายนะครับให้กับ ประเทศชาตินะครับหอการค้าไทยนะฮะสมาชิกเราและประชาชนคนไทยทุกคนครับและผมขอโอกาสนี้นะครับขอในวาระดิถีของขึ้นปีใหม่นี้นะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับทุกศาสนาครับจงดลบันดาลให้พวกเราและครอบครัวทุกคนนะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะไร้โรคาพยาธาตุนะครับ นะฮะคิดอะไรสมปรารถนานะครับมีความสุขมากๆครับครอบครัวความสุขครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางของหอการค้าไทยด้วยนะครับ